อ้นครับ นายวศิน นามกุลสมพงศ์ครับ เป็นเจ้าของร้านขนมหวานบ้านบางกรวยครับ ก็สมัยก่อนตอนเด็กๆ คุณยายได้ใช้เราต่อยไข่ ปั้นไส้ขนม แล้วก็ได้ซึมซับเห็นคุณยายทำตั้งแต่เล็กๆอะครับ พอโตมาก็ไปทำงาน แล้วก็เบื่อๆอยากจะหาธุรกิจของตัวเอง ก็เลยเอาตรงจุดเนี้ยครับที่เรามีอยู่แล้วลองมาเปิดร้านดูครับ เสียงตอบรับดีมากครับ ลูกค้าชื่นชมในขนมของทางร้านเรา มีความหวานน้อย รสชาติอร่อย แล้วก็ทำสดทำใหม่ ยิ่งเป็นขนุนไส้เผือกนี่หาทานยากมากเลยนะครับทำเลที่ตั้งของเรานะครับ อยู่ที่ตลาดสาย 2 นะครับ พุทธมณฑลสาย 2 ถ้าเข้าทางด้านเพชรเกษม เลี้ยวขวาเข้ามาจะอยู่ทางด้านขวามือครับ 500 เมตรครับ อุปสรรคก็น้ำท่วมปี 54 โอ้โหวันนั้นหนักมากครับ ข้าวของร้านค้าที่ร้านเก็บไม่ทันเสียหายหนักครับ ล่าสุดผลกระทบจากโควิดนะครับ ก็คือตลาดเงียบครับ ลูกค้าหายการเงิน การงานเขาก็ไม่ค่อยอยากออกมาจากบ้าน แล้วก็ทำให้ยอดที่ร้านตกครับผมก็ต้องประคองประคองไปครับ แต่เราก็ได้ผ่านอุปสรรคนี้มาได้ ด้วยโครงการของออมสินที่เข้ามาช่วยเหลือเราเราผ่านตรงนั้นมาได้ครับเพราะสินเชื่อของออมสินครับ ก็สำหรับใครที่เจอปัญหานะครับ ขายไม่ดีหมุนเงินไม่ทัน หรือว่าต้องการเงินไปลงทุนนะครับ ตอนนี้ทางธนาคารออมสินมีสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยอย่างเรานะครับ และออมสินยังใจดี ไม่ต้องชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือนแรกด้วยนะครับ ที่ร้านก็จะมีขนมหลากหลายนะครับ ก็จะมีทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุน ลูกชุบขนมชั้น แต่ที่ห้ามพลาดเลยมาแล้วทุกคนต้องซื้อก็คือเม็ดขนุนไส้เผือกครับ แล้วก็ฝอยทองสด ไข่เป็ดของเราสดใหม่มาทำกันสดๆที่นี่นะครับ แล้วก็เม็ดขนุนไส้เผือก เรากวนด้วยกะทิสด มีความนิ่มหอมหวานน้อยอร่อยครับ อยากให้ทุกคนมาลองนะครับ หัวใจสำคัญของที่ร้านนะครับ ก็คือมาตรฐานครับ มาตรฐานต้องคงที่หวานน้อย ทานได้ทุกเพศทุกวัยครับผมสำหรับวิธีทำเม็ดขนุนไส้เผือกนะครับ ก็เราจะใช้เป็นเผือกหอมนะครับบดละเอียดแล้วก็ลงกวนด้วยกะทิสด ต้องเป็นกะทิสดเท่านั้นนะครับ แล้วก็เอามาปั้นเป็นรูปทรง แล้วก็ชุบไข่สดของเราสำหรับระยะเวลาในการกวนไส้ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงครับ แต่เราต้องคอยดูนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันแข็งไปหรือว่ามันเหลวไป พอทำออกมาแล้วเสร็จปุ๊บมันจะหอมหวานแล้วก็นุ่มครับผมจะไม่แข็งเหมือนที่อื่นนะครับ ที่มาของวัตถุดิบนะครับเผือกเนี่ยจะเป็นเผือกของบ้านหมอนะครับเพชรบุรี เราสั่งโดยตรงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าที่นี่เนื้อจะเนียนกินแล้วนิ่มอร่อยครับ หอมด้วย แล้วก็ไข่เป็ดที่เรามาทำก็คือเราจะรับมาจากฟาร์มโดยตรง ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ ไข่จะสดใหม่ตลอดครับผม ส่วนใหญ่ขนมของเรานะครับจะทำสดใหม่วันต่อวันนะครับจะไม่ค่อยเก็บค้างคืนเพราะรสชาติมันเปลี่ยนครับผมก็สำหรับผู้ประกอบการนะครับตอนนี้ที่เจอกับวิกฤตหรือปัญหาต่างๆนะครับก็ขอให้ทุกคนสู้นะครับเหมือนตัวผมนะครับสู้อดทนฟันฝ่าครับผมเช่นเดียวกับธนาคารออมสินนะครับที่ต้องการสร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อให้คนไทยได้ลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแวะมาอุดหนุนได้นะครับอยู่ที่ตลาดสาย 2 นะครับที่ร้านเปิด 4 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับอยู่ทุกวันอาทิตย์ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมานะครับก็สามารถสั่งผ่านไลน์แมนได้นะครับมาทานขนมกันนะครับ